ในที่สุดก็ออกมาแล้วค่ะ เพื่อนๆใครกำลังรอขาตั้งที่ tracking ได้แบบนี้อยู่ไหมคะ เขาออกมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้ให้ดูกันค่ะ เพื่อนลองตั้งขาตั้งไว้นะคะ แล้วก็เปิด ทีนี้เพื่อนๆทำมือโอเคแบบนี้ เขาก็จะเริ่ม tracking ตามแล้วค่ะ เวลาไปถ่ายคนเดียวเนี่ยก็ทำซีนเดินสวยๆ ชิลๆแบบนี้ได้แล้ว อย่าลืมดึงรีโมทออกมาใช้กดถ่ายกันด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้เขาหยุด track ตามเราแบบนี้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆแบมือออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ทีนี้เขาก็จะหยุด track แล้วก็จะไม่ตามแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่กี้ชอบมากเลยนะคะ คือเราไม่ต้องใช้เล็บของเรางัดขาตั้งตรงนี้แล้วนะคะ ปกติขาตั้งทั่วไปเราต้องใช้เล็บงัดออกมาอย่างนี้ใช่ไหม ซึ่งมันยากเล็บเราอาจจะแหกได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะคือทำแค่นี้เลย นี่เลยค่ะ แค่นี้ก็สามารถกางเขาออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติกางได้รวดเร็วทันใจแบบสุดๆไปเลย เป็นขาตั้งที่ใช้ง่ายสะดวก มีระบบ tracking แล้วก็มีรีโมทมาให้พร้อม